แก้วเรียกมาซอยตัวตุ่มเลย
ส่วนเลย
สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ
ซอยเข้าลาบสิลาบเข้า
มาดูกันนะคะกับข้าวเย็นนี้นะคะ กับข้าวเย็นนี้
โอ้ยลาบบ่เห็น
ย่าพาไปสิ ลาบเทานะคะพี่น้อง
เอา ข่ากระซอยเรียบร้อยแล้ว
ลาบเทานะคะลาบเทานะคะ
เขาเอิ้นสลาย
แม่นบ่
สาหร่ายน้ำจืด
น้ำจืด
เอ
สาหร่ายน้ำจืดเบะภาษาอีสานเท่า
อ บ่ เบิ่งให้แน่บ่มันมีขี้เหนียวอยู่บ่
ลุงเสือกับภาษาซื้อมาฝากด้วยค่ะซื้อมาจากตลาดคำตะกร้านะคะ เลือกขี้เหงื่อเอาก่อน แล้วก็หั่นนะคะเดี๋ยวจะลวกด้วยบาทนี้เด้อ เครื่องเคียงนะคะเครื่องเคียง มีหัวหอยนะคะหอยเชอรี่ มะเขือคืนเนาะนี่เนาะ
คืน
เขือคืนแล้วก็
พา
ข่าซอยนะหัวข่าซอยนะ เดี๋ยวกำลังต้มน้ำลวกกัน ลวกเท่าแล้วก็สิลวกหัวหอย <coughs> มีขี้เหงื่อบ่เบะ
อยากแล้วบ่เห็นหง
บ่เห็นหง
บ่มีดอกก็เจ้าเฮ็ดสะอาดอยู่ไปเบิ่งอยู่
อืม
เสือกับภาษาเสือมาฝากตอนนี้สิลวกด้วยบ้านเนี่ย
ใส่อันนี้บ่ใส่อันนี้บ่บ่ได้ใส่
ลวกนี่ละลวกใส่กันซ้ำ
สดบาดนี้เนาะโอ้ย ยาเย็น หอมมาซอยใส่
โอ้ยถ้าได้ลวกอยู่เบิ่งเป็น
ยังไม่ได้ล้าง
ลงน้ำปลาแดกมาลวก
ให้เบะลวกเท่าให้เบิ่ง
อืม
อันนี้คือต้มกบเด้อค่ะพี่น้องเนื้อมาได้นี่ เราไม่ใส่ปลาเราจะใส่กบนะคะต้มกบน้ำต้มกบน้ำปลาร้า
โอ้ยเอาผ้านั่นมาคือจับในห้อน
เอามาอีเบจับห้องมือเนี่ย
ใส่หลายบ่หอมดี
มักทั่วกับเหี่ยวเหี่ยว ซื้ออยู่ร้านค่ะ มันคำแล้วมันได้เหี่ยว น้ำปลาแดกเลยต้มปลาแดกใส่น้ำ
ลวกเลย
อันนี้คือสูตรยาพาค่ะ
มันกระตุกเลย
อันนี้คือกบนะคะต้มกบกบกระสุกแล้ว เอาน้ำปลาแดกลวกเลยวันนี้เขาสิต้มน้ำลวกอันนี้ ลวกบักหอยเด้อบัดนี้เด้อหอยเชอรี่นะคะ
เออจะนำจะน้อย
ต้มน้ำนะคะ ไหนพูดเนาะ เขาสิลวกบักหอยก่อน
เบิดหันบ่เป็นประเด็น
จริงๆมันก็สุกมาแล้วล่ะค่ะถ้าเขาสิอุ่นอีกรอบนึง
เอออันนี้ก็ยัง
ใส่หน่อยบ่พอสดเด้อ หน่อยเครื่องปรุงไปอีก
สิกินเบิดเลย
ใส่อีกเบ้
นำมาหยอดสิอีกมันนำหน่อย
นี่ใส่อีก
ของพวกเจ้าไปอีกลองมึงละบัดนี้ เครื่องปรุง
เพราะว่าถ้าก้อยใส่อัน
เห็นมันสั่น
กบ ตำกบใส่
สุกแล้วเด้อมานี่เนาะน้ำห้อนเจอน้ำห้อนโลนี่เนี่ยค่ะ
อืม อืม
ยังกระต้น
สาหร่ายนะคะสาหร่าย
แต่ก็ยัง
สาหร่าย
บ่ได้นั่นทานมันเย็นหน
เออมันก็ลวกไว้มันเย็น
ลุงเสือ
เออ
อยู่แล้ว
ล่างแล้วผักหอมล่างแล้วเนาะ หั่นผักหอมซอยกันซอยกัน
แต่ว่าน้ำเจ้ามันบ่พอซั่น
ใส่อีกเบ๊ะเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำมาก่อยให้
ทาเอาตำกบจังก้อยกบจังถอกใส่
บ่ อันนี้คือโคลนโคลนเนาะ
เฮาตำกบแล้วก็จัง
บ่ให้มันติดกันบ่เบ๊ะ
ให้มันแตก
คนบ่ให้มันติดกันให้มันแตกออกจากกันนะคะ
อืม
หอมหอมน้ำปลาแดก
กบนี่ เป็นกบใส่ลาบเท่า
อันนี้คือป่นกบนะคะโขกกบด้วยค่ะโขกกบ
เออ ใส่หมกพริกก่อนบัดนี้
ป่นกบ ป่นกบใบจำพ่อไม่ใส่ลาบเท้าน้ำ พริกผงใส่พริกผงนะคะใส่พริกผง ลาบเท้าใส่พริกผงบ่
เออ อยากสดก็หักใส่ สด
นี่คือใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วนะคะใส่ข้าวคั่วแล้วนะ
ว่ามันเบิดแล้วปะขวดผัดติดอยู่เนาะ มันสิใส่อยู่
โอ้หอม
อะไรมาเนาะมาแล้วเจ็บ
ป่นกบ ป่นกบก่อนนะคะ
เออก็ตำกบให้มันละเอียดแล้วเขาก็กอยตักเท่าแล้ว
ไม่ใช่ไว้จ้ำพ่อมันบอก
ก็ไว้ กินกับผักพอ
พอห่มพอเอ้ยผสมบักทั่วแล้วพี่ต้องหากมันวะ
เอาใส่ผักหอม นั่นได้ซอยผักหอม
อยู่นี่นั่นเลย
น้ำกันแล้วก็มากลัวน่ะ
บ่
ซอยต่างหากบ่
หาสันเจียวปรุงเท่าเนาะ
เป็นเลย เออกินลงสวยด้วย
โอ้ยหลักกระดูกมันครบเก็บบ่
บ่
ฉันเจ้าอยากกัน จำพ้นทหารเจ้าไว้
บ้านนี้ปรุงลาบเท่าก่อน
ยกใส่เราเลย
ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ ป่นกบลงไปนะคะ
มาใส่อีกก่อน
ข้าวคั่วใส่อีกตำไม่ไหม้เลยด้วยค่ะนี่คั่วไม่ไหม้ตำไม่ไหม้หอมๆ
เออ
ใส่บางอยู่บ่ได้มีอย่างหนึ่งใส่ลงไปเลยบ่นี่
บัดนี้หอม
หอมบัว
หัวคา
หัวข่า
มะเขือคืน ปรุงลงใส่ <laughs> ครบสุดลาบเท่าอะเถอะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยแล้ว
หอยบ่นี่
เอ้ยบัดนี้ก็หอยอีกบัดนี้
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ ปรับปรุงเข้าไปอร่อย
น้ำแล้วมันหน่อยโพด
ปรับปรุงเข้าไปแล้ว
เออ วันนี้ก็
อย่าเฝ้ายายอย่าเฝ้านี่เอานี่ใส่น้ำนี่
แป้งนัว
ลาบเต้าลาบเต้า
แป้งนัวแป้ง
ทั่ว
เอานี่ซอยใส่น้ำนี่
นัว อันยัง
นี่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 
ทั่ว
เอา
ซอยแล้วมากิน
ซอยแล้วใส่แล้วอีหล่าเอ้ยเอา
ซอยแล้วคักเลยนี่คักเลยนี่
มาไว้
ใส่อีก อันนั่นแก้วให้ เอาให้หลายเติบอยู่แบ่งให้ป้าแก้วคนละ
สด สดสดบัดนี้
ใส่อีกบ่
ใส่อีกก็ไปซอยมาที่
อยากกินกับ เอาซิมก่อน
เนาะซิมซะก่อน ใส่น้ำหลังสั่น
พริกก็น้ำหน่อย
ปะออนเนี่ยมักทั่วมาอีก
แต่มันตันอยู่กับข้าวคั่วใส่แล้ว
เอ้ยบาดนี้เท่ากับเท่าอ่อน
โอ้ยซอยบักทั่วใส่น้ำมันล่าง ใส่แล้ว
ใส่แล้วยังวะ
ซื้อมาแล้ว
นี่มันสิแซ่บหลาย บาดนี้ อย่าลืมเศร้าพุ่นละ เขายังไม่ได้กิน
บ่ได้กินข้าวเที่ยงหิวขนาดตอนนี้
เออ หลายอันเฮ็ดอันทำ
ซีมีบ่นี่เบ๊ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บดีสุดยอดเลย
แม่นนี่บ่หมวกตัวนี้ แซ่บบ่เบ๊ะ
แซ่บ
เก็บมาพริกดิบผมมาหักใส่
ลูกเสือกับป้าออนเพิ่งมา
อืม
แซ่บบ่เบะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บก็ไปถึงสวน
แซ่บยังว่าแซ่บไป
เอาบักถั่วใส่อีกบ่ ซอยบักถั่วใส่อีกบ่ อุ้ย หน้าตามัน
มันก็โคตรสุดปานเลยเนาะ ยังบ่เผ็ดปานใดเด้อเหรอ
ใส่ขอชิมก่อนเด้อ
มันแค่นั้นตั้งอยู่
แข็งเลย
ไปยังไปตามเขา
ชิมก่อนนะคะพี่น้อง เต็มเต็ม
พริกสดอยู่ทางหัวหั่นนะ
ลุงเสือมาชิมแม่ มา มา มาชิม แซ่บแซ่บ ชิมก่อนเด้อ คำที่สอง
เกือบ
ชิมเด้อ
บ้านดุง ใส่ปลาแดกหลายโพดเนาะ โอ้ เอาไว้ใส่ลาบปลาอันนี้เอง
เป็นจังได
ไปได้
ขาดหยัง ขาดเหลือหยัง
เนาะ มันบ่เผ็ด
เอาหมากพริกใส่อีกเบะ
เอา
ขาดอะไรยาย
เอาอีกอยู่บ่ หมากถั่วใส่อีกบ่
เอาไปดิ
แล้วแต่ผู้มัก
ใส่ มันหวานนี่แหละ หมากถั่วสด
เดี๋ยวซอยหมากถั่วใส่อีกเนาะ
เฮ็ดผักเนาะ
ผัก
อยู่สิได้มีด
คักคักคักแซ่บ ค่อยล้างเก็บแล้วมีด เดี๋ยวเอาให้ แจ่วกบ ลาบเทา สูตรเอาอยู่เบะ
มันละแซ่บไปได้ความฮ้อนอันนั้น
สูตรเอาเลย สูตรเอาเลย แซ่บๆ ถั่วฝักยาว ผักถั่วฝักยาว มักลิ้นใหม่บ่ได้ซอยเนาะ เดี๋ยวเอามีดมาซอย
หัวม่วนน่ะไปซื้อเอากันแม่งอยู่ 16 20 เมื่อไหร่
เออ ไปไปไป
แซ่บบ่โพะ ลาบเทา ลาบเทากับป่นกบ แซ่บหลาย แซ่บหลาย มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อ เอฟซีเอ้ย
เบะหิวข้าว เพิ่นบ่ได้กินข้าวเที่ยง
กินข้าวป่นกบ กบนาเด่น
กบนานะคะ โลละ 200 นะคะ กบนานะคะ แล้วก็ลาบเทา
ตัวน้อย
มักลิ้นไหม้พร้อม มักถั่วฝักยาวหวานๆ เลยค่ะ ส่วนเอานี่ลาบเทานี่เบะ อันขาดแต่อันนั้นเนาะ ขาดหมากอันแข้งขมมานะ ขาดหมากแข้งขม บ่มีช่วงนี้ เกลี้ยงไม่ลอย แซ่บหลายค่ะพี่น้อง
ว่านไปนั่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าน